วันนี้เราอยากไปสวนสนุกสวนสนุกอย่างนั้นเหรอเอางั้นนะนั้นขึ้นรถเลยค่าเข้าสวนสนุกเท่าไหร่เลยครับผูใหญ่สองหมื่ยย 28, นแปดพันวอนเด็กๆก,ก็สองหมื่นวอนครับแย่แล yeah, ้วสิขายซุปเกี่ยวชามเดียวได้กำไรสี400่ร้อยวอนแล้วแล้วต้องขายกี่ชามกันละเนี่ยเด็กเขาพูดคนปลูกกันสิจ้า เงินเรีบไปกันเธอนะอย่าได้คุ้มงินทีจ่ายข้าแสนแปดพันวอนถูกต้องค่ะท้ามาสังพันวอนได้เลยค่ะจำนันๆน,น,นะ บอลไฟมิลี่รอบครัวนี้ใหญ่มาก29พฤษภาคมในโรงภาพยนตร์